รีแอคบ้านพี่เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้วนะคะ
ลงคลิปทุกวันพุธ เสาร์ และอาทิตย์ เวลาบ่าย 3 โมง
สามารถรับชมคลิปพวกเราได้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืม
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รีแอคบ้านพี่ EP นี้เป็น EP ที่เราแบบชื่นมื่นแล้วรู้สึกแบบอ้าว
ชื่นมือ
มากเพราะว่าอะไร วันนี้เราจะมา react เพลงของคุณ marckris BUS
ใช่
แปลกอะ แปลก
เพลงประกอบซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าที่ขับร้องโดย marckris จากวง
BUS
ชื่อเพลงว่ากี่หมื่นครั้งที่ตกหลุมรักคนเดิม
โอ้ยหวาน ฉ่ำ
Fall and Fall in Love
เออ มันบัว
มันบัง
ตอนนี้น่าจะ EP 8 แล้วไหม
ใช่ประมาณ EP 8จะ EP 9แล้วคุณน้า
คือหวานฉ่ำนะ เอาจริง
ใช่ซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้มีโอกาสแบบดูไปนิดหน่อยอะไรแบบนี้เพราะว่าเคมีโทมัสก้องมันดูมาก
มันคือ real มันคือเรื่องจริง มันคือโทมัสก้องคือเรื่องจริง 3,000% มันคือโทมัสก้อง
ไม่แล้วคือเราสองคนก็แบบโดนโทมัสตกกันหนักมากคือโทมัสหล่อมากหลอกจนเราแบบ
ปวดหัวปวดเฮดใช่
ปวดหัว
เป็นคนที่หล่อแบบ
หล่อจริงจนเราอยากร้องเพลงให้
ใช่
ไปตามได้ใน TikTok นะทุกคนอ่ะเราไปดูกันเลยไหมว่าเพลงนี้มันจะแบบน่ารักแค่ไหนแล้วแบบมาคีด
ไป
main vocal ของบาสมาร้องให้
หวาน แล้วเสียงหวานนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยเพลงดีอ๋อยัง
ยังอุ้ยว้าย
ว้าย
อุ้ยเฮ้ยทำไมมากหล่อขนาดนี้
มากหล่อมาก
เดี๋ยว
ไม่เราต้องโฟกัสใครอ่ะเดี๋ยวก่อน
ว้าย
อย่ามาอุ้ย
ขอเซ็งหน่อยขอเซ็งหน่อยได้ไหมคะ
อย่ามายิ้มนะพี่
อุ้ยมาร์คหล่อมาก
ไม่มาลองจริง
ว้ายมาจริงนะจ๊ะมาจริงนะจ๊ะเขาไม่ใช่แบบมาแต่รูป
ว้าย เอ
มาถามว่ากูยังจำเป็นไหม
อ มาทำไมมาโอ้ย
แล้วเยหมวยคือ
เออเออปูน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 อุ้ยมาหวานฉ่ำ
อุ้ย อุ้ยมาร์คหล่อมาก
อุ้ยหล่อมากมาเหมือนเพื่อนพระเอกที่มาร้องประกอบให้อ่ะโอ้เออ
โอ้ อุ้ยมาร์คละมุนเวอร์อะ
ไม่รู้จะหวีดใครก่อน
ว้ายโอ้พี่ไม่เมื่อยเมื่อยเอาอาจจะจุบ
อูแล้วเสียงมาร์กอ่ะ
เข้ามากเข้ามาก
เสียงมาร์กหวานโอ้ชาร์จแบตชาร์จแบตโอ้มาร์ก
เอ
เออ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 
เอ้ยมัน
อืม
มาร์คบางทีก็ขัดพี่เหมือนกันนะ
ไม่แต่ไม่โกรธถ้าจะขัดแล้วหล่อคนไหนไม่โกรธ เออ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 
เอ้ย เอาแบบบล็อกแบ็กมาเป็นมาหมาหรือเปล่า
เออ
แอบดูอ๋อ
อ๋อ ถ่ายแล้วก็ วาร์ปเข้ามาเป็นรูป โอ้โหหล่ออะไรขนาดนั้นเนาะ
เฮ้ยมาร์คหล่อมากจริงๆนะ
โอ้ย
ว้าย
เออ
โอ้อันนี้เพลงงานแต่งปะคะ
เหมือนมีเหมือนไอ้นะเขาเรียกอะไร present ตอน
เออ โอ
วันแต่ง้
อืม อุ้ยโทมัสหล่อมาก
เออ อุ้ยรูปตอนเด็กเหรอ
เอ้ยจริงปะ
น่ารักมาก โอ้ย
อ่ะอันนี้แหละ VTR Pre-Wedding งานแต่งเรียนเชิญนะคะแขกทุกคนโทมัสก้องค่ะ
โอ้แล้วที่พี่มาร์คแบบอ่ะเชิญรักกันตามสบาย
ฉันมาทำอะไร
เออรักกันดีนะก็รักกันไปอุ้ยหรือว่าพี่มาร์คคือตุ๊กตาปะ
ว้าย
ว้าย
โอ้ยทำได้ด้วยเออเออเอาเออเออเอาไปเอออ่ะ
เออมีท่าด้วย เออเออ
ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้
ปรับอารมณ์ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวก็ โอ้โหโทมัสเอ้ย
แล้วมาร์คจิ๋วเลย
เออ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
หนูว่าพี่มาร์คเป็นตุ๊กตา
ใช่ไหม
นี่
นี่เอามาเอาเป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้
โอ้ยน่ารักเอ้
เอ้ ย
ย
ออกมา
นะออกมา
ออกมา
ออกมามาร์คออกมา
มาร์คออกมา โอ้ย เพลงเพราะด้วยนะเพลงแบบ
มันเข้าอ่ะมันเข้าทั้งมาร์คทั้งแบบโทมัสที่ไอโทมัสทีมอ่ะเขาโทมัสก้องอ่ะ
ก็โทรมาทีก็ชื่อเขา
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเข้ากับคู่เขาแบบโทมัสก้องไงแล้วเสียงมาร์คก็มาร์คบอกว่าโอ้ยแล้วเสียงมาร์คอ่ะคือหวานฉ่ำ
อืม อืม กี่วิครั้งที่เธอถูกนั่ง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 
น่ารัก
น่ารักมากสามคนเลย
ใช่แล้วคือแบบอุ้ยนี่ไงพ่อแม่ลูกอุ้ย
แม่พี่มาร์คเป็นสัตว์เลี้ยงไงเป็นตุ๊กตา
ถ้ากูเป็นมาร์คถามว่ากูยังจำเป็นไหม
แล้วตอนแบบตอนนี้เขาสวีทกันสองคนแล้วพี่มาร์คก็มอง
ยังจำเป็นอยู่ไหมหนูมาร้องเพลงหนูยังจำเป็นอยู่ไหม
ก็มาร้องเพลงไง
เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเขาจีบกันออกมาค่ะลูก
เออ พี่มาร์คหล่อมากชุดเชิ้ตแบบน่ารักมาก
ทำไมอ่ะ คือส่งมากจริงๆเนาะบอกแป๊ก
และตาแบบ อืม
ว้ายเจ้าจะคนบอกแป๊ก
ปรับอารมณ์ไม่ทันเลยอะแต่ว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่่ง
กระดิ งให้เราด้วยนะคะ พอยัง
อ๋อ
กดเยอะละคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้กับ
นะฮะ
React เพลงของ marckris นะคะกี่หมื่นครั้งก็ยังตกหลุมรักคนเดิม
ครับผม โอ้
EP หน้านะคะเราจะมา React อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ส่วน EP นี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
จ้ะ บาย
<laughs> บ๊ายบาย
เอาจริงไบโพล่าแดก ของจริง
สวิงจริง แล้วเราบอกนะบอมบอมบอม ปึ้งปึ้งชนะเข้าไว้
อ๋อ
โอเคหนึ่งว้ายน่ารัก
โอ้ย โอ้ยโทมัสก้องคือที่สุด